เอาเลยฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft แล้วเดี๋ยวเราขอปรับไมค์ก่อน ไมค์ใกล้ปากไปโอเคฮะวันนี้แล้วก็นะฮะก็หลังจาก part ที่แล้วผมได้ทำ กรง raptor ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จะมาปุ๊บโอ้โห raptor ใส่ไปเด้โอเค รอ หน้าที่เราเหลือแค่รอ โอ้ยรอจ๋ารอจ๋าอันนี้ผมทำเสร็จแล้วเนาะก็อาจจะดูแบบ ง่อยๆหน่อยนะ อาจจะดูง่อยๆไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็พอที่จะให้เขาอยู่ได้เนาะ พอที่จะให้ raptor ของเรานั้นอยู่ได้ไม่ตายก็พอละ นี่แหละกรง raptor ของเรานะครับนี่เป็นไงมีระบบเปิดปิดด้วย โคตรจ้าบอ่ะคือมันจ้าบมากๆจริงเลยโอ้โหอย่างเฟี้ยวฟ้าวอ่ะโอ้โหบ้าเลยเดี๋ยวขอปักท็อตหน่อยมันมืด เดี๋ยวมีตัวอะไรมาโผล่ ฮัลโหลขอปักท็อตหน่อยนะจ๊ะซึ่ง part นี้นะครับเราจะไปหาตะลุยหา obsidian กันนะครับเพราะว่า obsidian นี่เป็นสิ่งที่เราที่จะต้องเอามาทำ ที่ปั๊มเลเวลนั่นเองนะครับเราก็เลยต้องการ obsidian yes เสร็จแล้ว ก็เลยต้องการ obsidian นะครับในการทำนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวไปหา obsidian กันนะครับ part นี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปหาเนี่ย แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว <laughs> จะเข้าอย่างนี้เลยแหละนะแล้วประตูสร้างมาทำไมเนี่ยถ้าจะเข้าขนาดนี้โอเคเดี๋ยวขอฟักไอ้ตัวนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ ขอฟักก่อน มาเปิด เสียงดังได้ใจจริงๆเว้ย โอ้โหมีทะลุเราด้วยอ๋อเดี๋ยวเปิด โอเคครับอ่ะรอจนกว่าเขาจะโตแล้วกัน เดี๋ยวเราไปล่าเลเวลไหม เดี๋ยวเราไปล่าเลเวลไว้รอด้วย ฮัลโหลมีใครไหมมีตัวอะไรไหมแถวนี้อ้าวเวลาเราต้องการทำไมไม่มีเลยวะระดับปานกลางดิโอ้โหปรับง่ายทำไมแล้วโอ้โหบ้าเอ้ยต้องปรับปานกลางไว้ โดยแกะพวกนี้นะครับเราจะมาทำพันธุ์เพื่อเป็น ฟาร์มแกะหลายๆสีเลยซึ่งผมต้องการหลายๆสีจริงๆแล้วเราทำโอ้ยโชว์เอาดิเอาดิมาดิมาดิ มาดิกระตุกด้วยเอาดิเอาดิจะบวกเหรอ ดูนึกว่าจะเก่งจริงกระทิงแดงโอ้ยบ้าเลย อ่ะทุบก่อน เกะกะเหลือเกินในของพวกนี้อ่ะ กินข้าวก่อนนะครับก่อนไป โอ้โหหน้าตาเรานี่หล่อเหลามากเลยนะโอ้โหมีเขาหูสีทอง <laughs> หูสีทองด้วยนะหูหรือตุ้มหูไม่รู้อะ หูหรือตั้งหูไม่รู้เนาะ ไหน raptor ตอนไหนจะโตเนี่ยรอนานแล้วนะเพื่อน เพื่อนโตเร็วๆเข้าสิเพื่อนนี่เรามีเนื้อให้นายกินด้วยนะ เนื้อเพื่อนเพื่อนเนื้อ เดี๋ยวเรารอมันโตก่อนแล้วกันเนาะก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก เดี๋ยวค่อยมาเฮ้ยตกใจนึกว่ามันโตแล้วโอ้โหบายไอตัวนี้มึงร้องทำไมเนี่ยตกใจหมดเลยนึกว่าเพื่อนเขาโต โตหรือยัง <laughs> โตหรือยัง ยังไม่โตเลยโอเคปะเดี๋ยวไปนอนก่อนก็ได้ขอนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาสำรวจว่าโตหรือยังไม่โตทีหลัง นะขอนอนก่อน ปึ๊บ ที่นอนจ๋าโอ้โหที่นอนอันนุ่ม นุ่มมากแหม แข็งอยู่กับที่เลยนะเพื่อน ไม้ครับสิ่งที่เราต้องเอาไปลงเหมืองด้วยแล้วก็ อุปกรณ์พวกนี้เราไม่ได้ต้องการที่จะใช้นะครับเราต้องการเก็บ ผมต้องการเก็บ เหมือนไม้เราจะไม่พออ่ะ คาบอีกอันแล้วก็ได้อะ คาบอีกอันก็ได้ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องยาก ปึ๊บปึ๊บโอเคเก็บครับของเก็บให้หมดเลย เราต้องการที่เก็บของทุกอย่างเอาไว้ ก็คลิกขวาเอามาพวกนี้ด้วย เอาออกมาเก็บให้หมดเลย เก็บไว้เก็บไว้ โอเค เก็บไว้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ไม้ครับสิ่งที่เราต้องเอาไปด้วยไม้ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ของกิน เนื้อโอเคมีเนื้อมีอะไรอีก ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ เอ้ยมี pickaxe เหล็กไง pickaxe เหล็ก pickaxe เหล็กครับผมต้องการเอาไปแล้วก็ pickaxe นี่ด้วยนี่ แล้วก็ถ่าน torch โอเค ประมาณนี้เนาะแล้วก็น้ำเพื่อไป จุดหรือดับลาวานั่นเอง โอเค2ถังตักไปเลย ทั้ง2ถังเลยโอ้โหบ้านพี่รวยน้องเอ้ย ไปเร็วรีบไปเลยเดี๋ยวจุ๊บโดดจังเฮ้ยโตยังอ่ะมึงนานโตจังวะ รอมึงนานแล้วนะ <laughs> รอมึงนานแล้วนะโอ้โหนี่ก็นานโตจังเลยรีบๆโตเฮ้อะจะได้ ไปเอาอะไรนะ obsidian เดี๋ยวไปเอาก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยกลับมาดูทีหลังโอ้ยมีแกะมีหมวกหัวด้วยอะ โชว์อ้าวเรามีแล้วล่ะ หมวกเมื่อกี้เรามีแล้วล่ะ ไปเว้ยมาแล้วซึ่งเราต้องการไอ้พวกไอ้ขนแกะเดี๋ยวผมจะไปทำแบบเป็นรูปปั้นอย่างเงี้ยถ้าเป็นคอก T-Rex ผมก็จะทำรูปปั้น T-Rex ไว้อะไรประมาณนี้มันจะเจียวจ้าวมากเลยนะ ขอดูหน่อยซิมีถ่านหรือเปล่ามีด้วยครับ ถ่านสิ่งที่ข้าโปรดปรานมาเนิ่นนานโอ้ขอหน่อยนะจ๊ะ ถ่านจ๋าโอ้ต้องการเหลือเกินตอนนี้ ขุดมา มีเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปให้หมดครับตอนนี้เราต้องการถ่าน เดี๋ยวไม่มีไฟขนาดลงเหมืองเดี๋ยวมันมืด บรรยากาศข้างล่างยิ่งมืดมืดอยู่ โถอันตราย อันตรายเลยทีเดียวเชียวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไม้มา แปรรูปมา โอ้โห24อันเท่ากันด้วย โอเคมาได้ทอสเยอะแล้วครับเราจะ เริ่มทำการลงเหมืองทันที ซึ่งในเหมืองนี้เราก็จะเอาพวกเหล็กไปด้วยเนาะ แบบว่าให้เหล็กเรามีเยอะๆอะไรประมาณนี้ นี่เก็บไปด้วย ปึ๊บข้างล่างมีเลยไหม มีซอมบี้ครับแล้วก็ skeleton อยู่ข้างล่าง1ตัวโอ้โห มีสเกลอยู่ข้างล่างด้วย ตรงนี้ไม่มีใช่ไหม ตรงนี้คงไม่มีนะ โอ้โห ชัดเจน ยังจะมีเดินมาออกตรงนี้ได้แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มันมีเดินอ้อมมาออกเลย โอ้ มันมีหลายตัวนี่หว่า นึกว่าไอตัวนี้เดินอ้อมไปออกตรงนู้น นึกว่าจะฉลาด โธ่ ความจริงก็โง่อยู่เหมือนเดิม อ่ะ ขุดเอา เหล็ก เหล็กเลิก เอาไป เอาไปอะไรได้ เอาไปหมด งานนี้ <laughs> งานนี้เฮียขอเหมานะจ๊ะ ลงเหมืองครับ ซึ่งไอ้พวกนี้ผมไม่อยากไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปหาไอ้นั่นเลยเนาะ ไอ้ 100% โชะ โชะ ยา ระเบิดเต็มหน้าใช่ แม่ระเบิดไม่เกรงใจ โอ้โห พัง มีคนบอกว่าพี่เวฟครับ กดตัว B เหรอ ตัวอะไรสักอย่าง เขาบอกว่าใส่กระเป๋าได้ ไหนวะ ตัว O เหรอ ตัว O นี่เหรอ ใส่กระเป๋าได้ มันใส่ไม่ได้นะกระเป๋าอะ มันใส่ไม่ได้อะ เอา <laughs> มันไม่ได้ใส่ยากเลยเลย โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน เอาขอทุบก่อนแล้วกัน เปิ๊บเปิ๊บ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่น่าจะมี obsidian ให้เราขุดเนาะแถวนี้ ไป เดี๋ยวไป อะไรอีกวะเนี่ย ทำไมเจอบ่อยจังเลย โอ้โห ดูมันถึกดิ ดูมัน ดูมัน ดูผมตี2ครั้งเลือดลดครั้งหนึ่งอะ โอ้ ชุดอะไรวะเนี่ย ฮะ มึงใส่ชุดอะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมดาบเปลี่ยนน่ะ เฮ้ย อ๋อ ทำไมดาบกลับมาเต็มเหมือนเดิมอ่ะ เมื่อกี้ดาบจะพังแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า ดาบเท่จังวะ ดาบอินดี้มากๆเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวเราลงไปสักประมาณ Y เท่าไหร่ดี Y 30 30 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยขอค่อยค่อยค่อยลงไปก่อน ไปสัก Y 16 17 อะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างงี้ เดี๋ยว Y 20 ละ Y 18 10 27 27 26 25 24 23 คงไม่มีนั่นไง โอ้โห เกือบผมไม่ได้ดูแล้ว โอ้โห ชัดเจนเลยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้เกือบไม่ได้กดดู โอ้โห บ้าเอ้ย เกือบล่วงไปตายแล้วไหมล่ะ โอ้ ผมไม่ได้กดดูครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ไปไปไป ค่อยๆไป ค่อยๆ ค่อยๆ ขุดกันไป ข้างล่างตรงนี้ โอเค ใส่น้ำครับ กิน ซึ่งเราต้องการ obsidian จำนวน ถือว่าเอาเยอะไหมก็เอาเยอะนะ เอาไปเต็มหลายๆชุดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆขุดไป เก็บสะสม obsidian ไปทีละนิดครับ ขอเก็บสะสม obsidian ไปทีละนิดก่อน ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ได้เปิดรับโปรโมทเซิร์ฟ อันนี้พูดโปรโมทตัวเองนิดนึง ตอนนี้นะครับ รับโปรโมทเซิร์ฟแล้วนะ เซิร์ฟทุกเซิร์ฟเลยนะครับ ส่วนมากขอรับเป็นโปรโมทเป็นเซิร์ฟแนว มินิเกมแล้วก็แนว mod เท่านั้นนะครับ มี2อันนะครับที่รับโปรโมทนะครับ ก็แฟนเพจนะครับผมก็อยู่ด้านล่างนะครับ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจด้านล่างคลิปโปรโมทเลยนะครับ แต่แล้วก็รับแล้วเนาะตอนนี้เนาะรับโปรโมทเซิร์ฟแล้ว แล้วก็ อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจพี่ด้วย เห็นน้องเขาทักกันมาเยอะมากหรือคอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก พี่เวฟอยากเห็นหน้าพี่นู่นนี่นั่น หน้าพี่ก็ในเฟซไง หรือว่าไม่มีเฟซพี่กัน เฟซพี่นะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่นะครับ ด้านล่างคลิป <laughs> เหมือนจะมีพูด เหมือนพูดจะเป็นหลักการเนาะได้ที่ เหมือนจะแบบลุ้นกันนะแบบ เฮ้ยพี่เวฟให้ไปติดตามที่ไหนวะ Facebook ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่ Facebook นะครับ ก็เข้าไปติดตามได้นะครับ ชื่อเฟซว่าเว็บคุงบีบีนะครับ ผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะครับ ตอนนี้ยอดคนติดตามก็ประมาณ 5,000 ไหม5,000 ยอดอยากให้ยอดติดตามใน Facebook ถึงแสนนะ <laughs> อยากให้คนติดตามใน Facebook ถึงแสนนะเร็วๆด่วนๆเลยอะไรประมาณนี้เผื่อจะมีแบบมีคนมาจ้างแบบ คุณเวฟช่วยโปรโมทครีมให้หน่อยได้ปะอะไรประมาณนี้ อินดี้ศาสตร์เลย ยังมี moment อย่างเงี้ยก็เฟี้ยวเนาะ <laughs> มี moment แบบนั้นก็เฟี้ยวดีเนาะโอเคเดี๋ยวขอทุบก่อนตบปบปบปบอันนี้เราได้กี่อันแล้ววะเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะผมได้กี่อันแล้ว ได้มา27อันแล้วครับซึ่งสิ่งที่เราต้องการก็คือ เต็มนี่ครับผม ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะ ผมต้องการเยอะมากจริงๆนะ เนี่ยผมต้องการ2แถวนี่เลย ดีไม่ดีผมต้องการ3แถวทำไมต้องการเยอะขนาดนั้นเพราะเราจะไปทำที่ปั๊มเลเวลกันไง เพราะค่อนข้างที่จะใช้อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะครับที่ปั๊มเลเวล ก็เลยต้องการพวกนี้เยอะหน่อยอะไรประมาณนั้น เนาะก็เลยต้องนี่แหละ <laughs> นี่แหละต้องการไอ้พวกนี้แหละเยอะ ค่อยๆค่อยๆหาไปทีละนิดทีละหน่อยก็ได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่ะขุดไปก่อนแล้วกัน นั่นละตอนแรกนึกว่ามีประสิทธิภาพ4นี่นึกว่าจะไม่ขุดนานขนาดนี้แล้วเนี่ย อันนี้คือขุดเร็วน่าจะขุดเร็วที่สุดแล้วปะ อันนี้ผมไม่รู้น่าจะขุดเร็วที่สุดหรือเปล่า ไม่แน่ใจประสิทธิภาพ4น่าจะใช่มั้งโอ้โหขุดขนาดนี้ยังช้าคิดดูแล้วกันโอ้โห อย่าลืมไปกดติดตามเพจให้พี่ด้วยนะ ห่วงเรื่องติดตามอยู่เลยเนี่ย กลัวไม่มีใครไปกดติดตามเพจไง กลัวเศร้า กลัวแบบไม่มีใครติดตามติดตามแต่ใน YouTube อะไรประมาณนี้แล้วเขาบอกพี่เว็บครับผมไม่เล่น Facebook เนี่ยพี่คิดหนักกับคอมเมนต์อย่างเงี้ย ไม่เล่น Facebook ด้วย ตายแล้ว เราจะติดต่อพี่ได้ทางไหน คือใครที่อยากจะถามอะไรพี่ให้ไปถามในเพจหลักนะไม่ต้องมาถามใน ไอ้นี่นะไม่ต้องมาถามในไอ้นี่อะอะไรวะเพจรับโปรโมทเซิร์ฟนะครับผมส่วนมากเพจรับโปรโมทเซิร์ฟจะตอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้มารับโปรโมทเซิร์ฟจะไม่ตอบเนาะแล้วก็เพจหลักพี่ก็ตอนนี้คนติดตามประมาณ 6,000 มั้ย 6,000 นะครับก็ ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะมาเยอะ แต่พี่ไม่ค่อยตอบไม่ตอบคอมเมนต์เลยแหละส่วนมากจะไม่ค่อยตอบเลยเพราะไม่หนึ่ง ไม่มีเวลาครับทุกวันนี้ต้องมานั่งทำคลิป แล้วก็2ครับผมมันเยอะเกินตอบไม่ไหว มันเยอะจริงๆเยอะจริงกระทิงแดงเลยเนี่ยโอ้โหตกใจละวา มันเยอะมากอ่ะคือมันเยอะเกินไปแล้วด้วย ไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะเหี้ย <laughs> มันเยอะจริงนะมันเยอะจริงอ่ะมันเยอะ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 จนแบบโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยจะทักอะไรกันเยอะแยะอะไรประมาณนั้น โอ้โหถ้าอยากแบบว่าถามปุ๊บตอบปั๊บไปเจองานเกมอ่ะถ้ามันมีงานเกมตอนไหนก็แบบ ไปหาพี่อะไรเงี้ยถ้าอยู่ต่อหน้านี่จะรีบตอบเลยจริงๆแต่นี่มันแบบ มันต้องมานั่งพิมพ์อ่ะคือเข้าใจป่ะ โอเคเรียบร้อยครับได้มาทั้งหมด40 อันแล้วก็บวกในพวกนี้ด้วยแต่ขี้เกียจนับ ไปทางไหนต่อปะไปทางนี้ใช่ไหม โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ Y เสียงตัวอะไร ดังมาจากข้างบนใช่หรือไม่ สงสัยจะไม่ไปรีบขุดไปดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับเราจะขุดหาโอ้โหเชี่ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยทำไมดาบนี่มันตีเบาจังเลยอ่ะความแรงก็ตั้ง6เลยนะ โอ้โห โอ้โอ้ดาบเบามาก โอ้ my god ถือว่าดาบโอเคครับงั้นเราจะพีชีพ โอ้โหเรียบร้อยครับผมซอมบี้ตายห่า โอ้โห โอ้โห อันตรายชีพหายเลย มี เพชรไม่ใช่ดิ มีนี่ไหมเนี่ยอะไรวะ ลาวาเยอะๆเอ้ยโอ้โหเจอเพชรแล้วครับผม โอเคครับเราเจอเพชรแล้วครับผมโอ้โห2เม็ดด้วย แล้วก็บวกเป็น3เม็ดด้วย นอได้เพชรเยอะเลยว่ะ เยอะเยอะเยอะชอบชอบชอบ ขอวางลาวาก่อน ชืบเรียบร้อย แล้วขุดข้ามอีกฝั่งหนึ่งครับ ขุดไปดิเฮ้ย ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็มืด แหมมึงมืดสนิทเลย อ่ะปักท็อตหน่อยปักท็อตหน่อยเพื่อความปลอดภัย ก็หมดเหมืองนี้ก็น่าจะพอหรือเปล่า obsidian ไม่น่าจะพอนะหมดตรงนี้ก็ไม่น่าจะพอมาเพิ่มตรงนี้ด้วยก็ไม่น่าจะพอเพราะมันต้องการเยอะจริงๆ ไม่น่าจะพอเลยแหละแหมเงียบเหงาพี่ป้าขอนั่งขุดไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็นั่ง ไม่มีอะไรมากอยากจะบอกว่ารักผัวอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ก็คือคลิปนี้ก็มานั่งขุด obsidian นะครับผมก็เป็นงานอดิเรกนะครับผมขุด obsidian ทุกวันที่งานอดิเรกขุด obsidian เอ้ยอ่ะโอเคให้ตัดคลิปไหมเดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็มาแจ้งแค่เพจเฉยๆแล้วก็เข้ามาเล่นไดโนเสาร์นิดหน่อยนะครับก็ขอมานั่งขุด obsidian ต่อไปแล้วกันเนาะแต่คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนิดนึง นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจติดตามทุกอย่างเลยนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ Facebook ไม่ต้องแอดมาครับแอดมาก็ไม่รับครับผมให้ติดตามอย่างเดียว เข้าใจเพราะว่าพี่ตอบไม่ทันจริงๆนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมโอ้ยนั่งขุด นี่เราต้องมานั่งขุดแบบโดดเดี่ยวอีกแล้วใช่ไหม นั่งขุดคนเดียวอย่างโดดเดี่ยว โอ้ my god